สวัสดีครับแพทย์ปฏิภาณนะครับผมวันนี้ก็จะมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการส่องกล้องปากมดลูกหรือว่า colposcope นะครับผมซึ่งผู้ป่วยหลายๆคนเนี่ยอาจจะพอได้ยินคร่าวๆมาแล้วนะครับผมในช่วงที่ได้รับผลตรวจของตัวมะเร็งปากมดลูกไปนะครับผมซึ่งการตรวจคัดกรองการส่องกล้องตัวปากมดลูกเนี่ยครับผมจะเป็นการตรวจโดยกล้องที่มีกำลังขยายสูงนะครับผมส่องดูที่บริเวณปากมดลูกว่ามี เซลล์เนื้อเยื่อตรงไหนนะครับผมที่หน้าตาดูผิดปกติเพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปนะครับผมซึ่งกลุ่มเป้าหมายในการตรวจนะครับผมก็จะเป็นในรายที่มีความผิดปกติจากการตรวจคัดกรองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแป๊บสเมียร์หรือว่าการตรวจ เอช พี วี นะครับสำหรับเป้าหมายของการตรวจนะครับผมเพื่อที่จะ หาความผิดปกติเพื่อทำการตรวจรักษาแล้วก็ ดำเนินการตรวจติดตามต่อในอนาคตต่อไปครับผม ช่วงต่อไปนะครับผมก็คือจะมาอธิบายเรื่องขั้นตอนในการทำตัว colposcope หรือว่าส่องกล้องปากมดลูกนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าขั้นตอนต้องทำยังไงบ้างเจ็บไหมใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะครับผมวันนี้หมอจะมา ไขข้อข้องใจของทุกคนกันนะครับก็ขั้นตอนแรกมันจะเหมือนการตรวจภายในธรรมดาเลยครับผมก็คือผู้ป่วยจะขึ้นไปอยู่บนขาหยั่งที่อยู่ด้านหลังหมอนี่นะครับผมแล้วก็หมอจะทำการใส่เครื่องมือนะครับตัวปากเป็ดตัว speculum ที่ทุกคนคุ้นเคยอันนี้นะครับผมเพื่อที่จะระบุตำแหน่งของตัวปากมดลูกว่าอยู่ตรงไหนนะครับหลังจากนั้นก็จะใช้ตัวกล้องกำลังขยายสูงหรือว่ากล้องตัวส่องกล้องปากมดลูกตัว colposcope เนี่ยครับผมส่องดูที่บริเวณปากมดลูกเบื้องต้นก่อนว่ามีรอยโรคน่าสงสัยอะไรตรงไหนไหมครับผมหลังจากนั้นจะมีการใช้น้ำยาบางอย่างนะครับผมก็จะเป็นตัว กรดผลไม้ครับผมแล้วก็อาจจะเป็นตัวไอโอดีนเนี่ยป้ายดูที่บริเวณปากมดลูกครับผมว่ามีลักษณะผิดปกติอะไรที่ทำปฏิกิริยากับตัวสารนี้ไหมถ้าเกิดมีก็จะต้องมีการเก็บชิ้นเนื้อบริเวณตัวปากมดลูกเนี่ยไปตรวจเพิ่มเติมด้วยครับผม ถามว่าเจ็บไหมสำหรับขั้นตอนทั้งหมดที่กล่าวมานะครับผมอาจจะมีความรู้สึกหน่วงๆจุกๆได้เหมือนการตรวจภายในปกติเลยครับผมแต่ว่าถ้าในรายที่มีชิ้นเนื้อผิดปกติที่บริเวณปากมดลูกเนี่ยถ้ามีการเก็บชิ้นเนื้อไปตรวจอาจจะมีความรู้สึกเจ็บๆหน่วงๆได้บ้างแต่ว่าไม่ได้น่ากลัวและไม่อันตรายอะไรเลยครับผม ต่อไปนะครับผมก็คือเรื่องของการเตรียมตัวก่อนมาตรวจตัว colposcope นะครับผมก็จะมีขั้นตอนในการเตรียมเพื่อที่จะให้ความสะดวกสบายในการตรวจนะครับผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ให้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนที่สุดนะครับผม สิ่งแรกเลยที่ไม่ควรทำก็คือการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตัวช่องคลอดนะครับก็คืองดการมีเพศสัมพันธ์นะครับอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมหรือถ้าให้ดีก็ สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครที่มีเรื่องของการใช้ยาที่จะต้องมีการสอดช่องคลอดนะครับผมเช่นยาสอดฆ่าเชื้อราหรือว่าอะไรควรงดอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่จะมาตรวจนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้การเรื่องของมีการติดเชื้อในช่องคลอดเช่นการมีตกขาวผิดปกติหรือว่าการมีเลือดออกผิดปกตินะครับผมอันนี้ควรที่จะมาตรวจเพื่อที่จะทำการรักษา ก่อนที่จะมาทำการตรวจ colposcope นะครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยเรื่องของการมีประจำเดือน ถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องของประจำเดือนในช่วงที่วันที่จะมาตรวจหรือใกล้ตรวจอาจจะต้องมีการโทรมาขอเลื่อนนัดก่อนนะครับผม นอกจากนี้เรื่องของเออถ้าใครประจำเดือนขาดอันนี้อาจจะต้องตรวจไว้ก่อนเหมือนกันเพราะว่าถ้ามีเรื่องของการตั้งครรภ์ครับผมการ colposcope เนี่ยอาจจะต้องเออประเมินอีกทีนึงว่ามีความจำเป็นไหมครับผมครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมถ้าเกิดใครมีโรคประจำตัวหรือว่าแพ้ยาอะไรนะครับผมควรแจ้งแพทย์ก่อนที่จะเข้ารับการตรวจด้วยนะครับผม สำหรับหลังการตรวจหลังจากตรวจเสร็จนะครับผมก็สามารถกลับบ้านได้เลยนะครับผมเป็นการตรวจที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล <laughs> บอกเลยว่าไม่น่ากลัวนะครับผมแล้วก็ หลังจากที่ทำการตรวจไปเนี่ยอย่างที่บอกอาจจะมีเรื่องของเลือดออกกระปิดกระปอยได้นะครับผมประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน บางคนเนี่ยอาจจะเหมือนตกขาว สีน้ำตาลเข้มนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติกลับบ้านไปใครมีอาการปวดท้องน้อยมากตกขาวมากผิดปกติหรือว่า มีอาการผิดปกติอะไรที่น่าสงสัยนะครับผมก็สามารถมาพบแพทย์ก่อนได้นะครับผมนอกจากนี้สิ่งที่ควรงดนะครับผมก็คือเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ควรจะงดอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งสัปดาห์เลยนะครับผมหรือว่าจนกว่าเลือดจะหยุดไหลนะครับผมนอกจากนี้เรื่องของการใช้พวกยาสอดยาเหน็บช่องคลอดอะไรเงี้ยอาจจะควรงดไปก่อนในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมที่จะมาตามนัดเพื่อที่จะฟังผลชิ้นเนื้อภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับผมเดี๋ยวดูตามบัตรนัดกันอีกทีเลยครับผม